นี่นะคะ
สวัสดีค่ะ ร้าน MYCactus ลพบุรีนะคะ ร้านอยู่ข้างหลัง สวนสัตว์ลพบุรีค่ะ ตลาดต้นไม้ หลังสวนสัตว์ลพบุรีนะคะ
หรือว่า
เข้าประตูหลังตรงไฟแดงสะพานหกค่ะ
ที่สามคุณปรานาสามสิบ
หรือจะ search มาที่เพจ MYCactus ลพบุรีก็ได้นะคะ
หมดเลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ให้แม่ค้าด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ค้าร้าน MYCactus ลพบุรีนะคะ วันนี้พามาชมไม้สวยๆค่ะ ตัวนี้จะเป็นแมมแม่เท่าหรือนะ
นี่นะ
ขออภัยค่ะ แมมแม่เท่าหรือฮาเนียน่านะคะ แมมฮาเนียน่านะคะ ดอกเขาอย่างนี้เลยนะคะ นี่คือมืดแล้วนะคะ
ตัวมอง
แต่ว่าดอกเขาก็ยังบานอยู่ แล้วก็มีตุ่มดอกขึ้นมาเต็มเลยนะคะ คือขึ้นเป็นมงเลยค่ะ
จากนั้นจะเป็นฟองสบู่ทรงเขาจะเล็กๆไม่หอมดอก
คือไซส์ใหญ่มากนะคะ
จะเล็กกว่านะคะบางคนเรียกกล้วยหอมนะคะไม่ใช่นะคะตัวนี้กล้วยหอมแขก
ไซส์นี้ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ใครรับพิมพ์ฟองสบู่สามสิบห้าบาทได้เลย
เธอแม่แม่เท่ากระถางไซส์อะไร
ไซส์ห้านิ้ว
แมมแม่เท่านะคะ อยู่ในกระถางไซส์ห้านิ้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นกระถางไซส์สามนิ้วนะคะ
ตัวที่มีดอก
ตัวนี้จะเป็นนกฮูกนะคะ
มีดอกส่วนตัวอื่นที่ยังไม่มีดอกเป็นฟอง
แมมนกฮูกนะคะ มงมาเหมือนกันนะคะ
ฟองฟอง
มงลงนะคะ
ดอก
นกฮูกราคา สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ
สปิโนนะคะใครรับพิมพ์สปินสามห้าได้เลยนะสปิโน
แล้วก็มี
ดอกใหญ่กว่าแมมเยอะเลยแล้วก็จะมีแมมทอง
แมมขนนกขาวนะคะ ตัวนี้นะ ดอกชมพูค่ะ
เหมือนกันใครรับพิมพ์นิ้วสามสิบห้า
แวะมาชมที่ร้านได้นะคะ ถ้าสะดวกแวะมาชมที่ร้านได้นะคะ มาดูไม้ ดูตัวจริงของจริงได้นะคะ หอมมากเลยค่ะ ตอนนี้ส่งกลิ่นหอมมากเลยนะคะ แล้วก็มีคลื่นสมองนะคะ กำลังติดดอกนะคะ
พิมพ์
มีแมมสปินโนนะคะ สปินโนเขาจะให้ดอกแบบนี้ค่ะ ดอกเขาจะรอบต้นนะคะ เหมือนกันค่ะ นี่ก็ตุ่มดอกกำลังมานะคะ
หอมมากเลย
แมมสปินโนนะคะ แล้วก็มีถังทองนะคะ ไซส์นี้นะคะ
อันนี้จะเป็นกุหลาบ
ไซส์นี้หัวไม้อยู่ที่ สิบเอ็ด เซนนะคะ วัดรวมหนามนะ ราคา สามร้อย บาทค่ะ กระถางห้านิ้วนะคะ
อันนี้เป็นกุหลาบ
ไม้สวยๆที่ร้านนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอิลูสมูทนะคะ ลูกซุปเปอร์นะคะ ขนเขาจะปุยแบบนี้เลยนะคะ สวยมากค่ะ เพจร้านนะคะ MYCactus ลพบุรีนะคะ สามารถโทรมาสอบถามโทรติดต่อแม่ค้าได้ที่เบอร์นี้นะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด หก สอง สี่ หก หนึ่ง สี่ หก นะคะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ